ในช่วงหน้าหนาวในเรื่องของ การมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเราในช่วงหน้าหนาวนี้เราได้
นะคะผอ.โรงเรียนสนามมพิทยาคมเรียนเชิญร่วมแจกผ้าห่มค่ะเรียนเชิญคุณวราลักษณ์แซ่ตังนะคะคุณดวงใจปาเรียนเชิญเลยค่ะแล้วก็ทางของไทยเบฟกลุ่มจำกัดนะคะเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ อำเภออินนะคะอำเภออินเคลื่อนที่จะมาดำเนินการต่อจะมาแจกถุงยางชีพแล้วดำเนินการต่อเราก็เลยต้องเร็วหน่อยนะคะไทยเบฟของสุรินทร์นะคะมาอยู่หลังโต๊ะผ้าห่มหน่อยค่ะเพราะเดี๋ยวเกิดตัวแทนหมู่บ้านเขาเอาคูปองมารับจะได้เข้าแถวได้ว่องไวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมีผ้าห่มในรถ เดี๋ยวถ้าเขาเอามารับจะได้ขนมาลงไว้ไทยนะคะ นะคะแล้วก็กองลานะคะเดี๋ยวผู้ใหญ่นะคะถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วนะคะท่านใดเป็นตัวแทนชัยนะคะจะมอบให้กับโรงเรียนนะคะเรียนเชิญท่านผอ.อนุชาด้วยนะคะมาค่ะมาถ่ายรูปตรงนี้ร่วมกันกับพี่น้องทางสังขะนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ ยืนตรงนี้เลยค่ะ
ในช่วงหน้าหนาวในเรื่องของ การมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเราในช่วงหน้าหนาวนี้เราได้สำรวจ ครัวเรือนที่อยู่ในตำบลในปัจจุบันนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือเมื่อเกิดหน้าหนาวขึ้นมาและอีกประเด็นหนึ่งเนื่องจากว่า เราได้ประสานกลับไปทางปภ.และก็ทางอำเภอปลัดป้องกันนั้นเพื่อที่จะ ประสานบริษัทไทยเบฟมาได้แจกผ้าห่มหลังจากนั้นก็อบต.ก็จะ เตรียมดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของครอบครัวที่ยังไม่ได้ในเรื่องของผ้าห่มหรือเสื้อกันหนาวที่จะช่วยเหลือ ในยารักษาโรคต่างๆเพื่อเตรียมต้องให้ทันในท่วงทีก็เลยกำชับ ไปที่ทุกหมู่บ้านทั้ง11หมู่บ้านเหล่านี้เพื่อ ส่งข้อมูลครัวเรือนหรือคนแก่ที่ ยังไม่เคยได้รับหรืออาจเกิดผลกระทบต่อภัยหนาวเกิดขึ้นครับ
มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับ
ในส่วนของไทยเบฟในตอนนี้วันนี้ได้มาแจกที่ตำบลเราอยู่จำนวน800ผืนครับ ส่วนของอบต.ในขณะนี้เตรียมไว้ก็อยู่ที่1,000 กว่าผืนเพื่อที่จะดำเนินการถ้าหากไม่พอเราก็จะดำเนินการด้วยการต่อเนื่องเพื่อให้ครบ ทุกครัวเรือนครับ
ในส่วนความต้องการของตำบลล่ะครับ
ในส่วนของตำบลนั้นเราจะคัดเลือกผู้ที่ หนึ่งที่ด้อยโอกาสเป็นหลักก่อนในส่วนของการช่วยเหลือ เพื่อที่จะให้เข้าถึงในเรื่องของทางด้านการช่วยเหลือตาม นักพัฒนาชุมชนขององค์การบริหารส่วนตำบลที่จะดำเนินการเมื่อหลังจากนั้นถ้าหากว่า เกิดภัยหนาวมาจริงๆหนักสถานการณ์หนักก็เราก็จะดำเนินการให้ควบคุมทั้งหมดต่อไปครับ
ครับท่านนายก